โครงการศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซานะคะอุบลราชธานีค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากทีมผู้บริหารที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราด้วยนะคะวันนี้ก็ ถือโอกาสมาแนะนำตัวเองให้กับสื่อมวลชนทุกท่านนะคะก่อนที่เราจะทำการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ 5 เมษายนนี้ค่ะเริ่มจากท่านแรกเลยนะคะท่านจะนั่งอยู่ที่บริเวณด้านล่างนะคะ ดร.ณัฐกิจตั้งพูนสินธนาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนค่ะ คุณคุณพลวงกระจ่างผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดบริหารศูนย์การค้าบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนค่ะ คุณกรชนกบุญนะผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีค่ะ คุณมนชัยพิจารณ์ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลจำกัดค่ะ คุณปิยนันท์บุราครผู้จัดการเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริษัทพาวเวอร์บายจำกัดค่ะ คุณสุเทพศิริผู้จัดการเขตภาคเหนือฝ่ายปฏิบัติการบริษัท CRC Sport จำกัดค่ะ คุณอลงกรณ์ภัทรกิติคุณผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท Major Cineplex Group จำกัดค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะยังมีคุณพิสมัยอิ่มริมจาก The Skin Doctor ค่ะ คุณจันทนาศิลาวันผู้ช่วยผู้จัดการตลาดจาก Slim Up Center ค่ะ คุณวาชินีบุญเนาผู้จัดการเขตฝ่ายการตลาด FB Medical ค่ะ คุณบัญชาธานีผู้จัดการ C1 Book Center ค่ะ คุณนพพลรีโรจน์พรผู้จัดการร้านล้ำฟ้า OA and Stationery ค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะคุณไพศาลพงษ์พัชราพันธ์นะคะจากห้างสรรพสินค้าโรบินสันจำกัดมหาชนค่ะ เป็นผู้จัดการทั่วไปนะคะเอาล่ะค่ะและนี่ก็คือทีมผู้บริหารที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรานะคะ
ณัฐกิจตั้งพูนสินธนาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนบนเวทีค่ะ เชิญเลยค่ะ หนูให้ด็อกเตอร์เลือกก่อนเลยนะคะว่าจะนั่งตรงไหน เชิญค่ะ ด็อกเตอร์นะคะก็จะเดินทางไปกับเราในทุกๆจังหวัดนะคะสำหรับในการเปิดศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาในจังหวัดต่างๆนะคะแต่ว่าครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการที่เราจะเข้ามาในอีกจังหวัดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คืออุบลราชธานีอยากจะถามว่าเล็งเห็นศักยภาพของจังหวัดนี้ยังไงทำไมถึงเลือกมาที่นี่ค่ะ
ครับ ขออนุญาตฮะสบายดีบ่นะครับ ผมทำงาน
คิดว่า
ขออนุญาตนะฮะเข้ามาเป็นน้องใหม่นะครับเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีเนี่ยขออนุญาตเป็นน้องใหม่ของเมืองนะฮะในการที่จะทำให้ตัวจิ๊กซอว์ของเมืองเนี่ยมันครบถ้วนสมบูรณ์ขึ้นนะครับ เราคิดว่าการที่ เรามาเปิดที่อุบลราชธานีเนี่ย เราน่าจะเป็นการที่จะเพิ่มศักยภาพของการค้าชายแดนนะฮะ ให้ หลากหลายยิ่งขึ้นนะครับ ผมทราบว่าตอนนี้เนี่ยอย่าง มีคนลาวเข้ามาจากทางช่องเม็กเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์นี่วันหนึ่ง3-4 หมื่นคน นะครับแล้วก็ ผมมั่นใจว่าการที่เรามาเปิดนี่จะทำให้การท่องเที่ยวของ ธุรกิจท่องเที่ยวของเมืองอุบลราชธานีน่าจะขยายตัวขึ้นนะฮะเพราะว่านอกจากสถานที่เที่ยวของในอุบลราชธานีในอีสานตอนใต้แล้วเนี่ยนะฮะการข้ามไปยังฝั่งลาวเนี่ยที่ปากเซและจำปาสักเนี่ย ก็จะทำให้มันเกิด เรียกว่าจุดแวะพักแล้วก็จุดช้อปปิ้งนะฮะทำให้ธุรกิจนี้มันครบวงจรขึ้น
ยังเห็นอะไรอีกไหมคะในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีนี้ค่ะ
คือผมมองว่าเนื่องจากว่าอุบลมีความเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากนะครับแล้วก็ เป็นเมืองจุดศูนย์กลางนะฮะของอีสานตอนล่างนะครับ ทั้งเรื่องการคมนาคมนะฮะแล้วก็เรื่องของชุมชนนะฮะเรื่องของการค้าขาย นะที่มีการค้าขายอย่างดั้งเดิมมายาวนานนะครับอันนี้เองเป็นส่วนประกอบแล้วก็เรามีโรบินสันมาเปิดอยู่นะฮะโรบินสันก็บอกว่าพื้นฐานของคนที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจับใช้ใช้สอยค่อนข้างเยอะ
รู้สึกว่าจะ ไปที่ไหนก็มีชื่อเสียงและโด่งดัง รู้สึกว่าจะนำความเจริญมาสู่ท้องถิ่นนะครับ และผมก็หวังว่ามาอุบลครั้งนี้ก็คงจะนำความรุ่งเรืองและความเจริญมาสู่ท้องถิ่นของอุบลของผมเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็เป็นความตั้งใจเราจริงๆนะครับ
จีรนันท์ จีรขจร ผู้จัดการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนล่างบริษัทอีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์นะคะจำกัดมหาชนค่ะ คุณพิสมัยอิ่มริมจาก The Skin Doctor ค่ะ คุณจันทนาศิลาวันจาก Slim Up Center คุณวาชินีบุญเนาผู้จัดการเพจ FB Medical คุณนพพลรีโรจน์พร ผู้จัดการร้านล้ำฟ้า OA and Stationery ค่ะ เชิญเลยค่ะ
โอเค ได้ เอาพอดีแค่นี้ได้พอละเอาละยาวละได้เลยครับ
ชิดๆซ้อนไหล่กันนิดนึงนะคะ เหมือนเวลาประกวดนางงามเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขออนุญาต กล้องกลางสีชมพูนะครับ ยิ้มได้นะครับ
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยน ยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ย คนบ้านเฮา ให้โซให้มันให้มั่งให้มี
มีคนบ้าอยู่สองคนบนเวที
ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีดีเด้อกับพี่น้อง เข้ามาเป็นสาว